กระทรวงสาธารณสุขนะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายทดสอบระบบการบินท่าอากาศยานไร้คนขับครั้งแรกของไทยค่ะขนส่งยาและเวชภัณฑ์บินข้ามทะเลค่ะที่จากโรงพยาบาลสตูลนะคะไปสู่ที่โรงพยาบาลสพสตนะคะปูยูระยะทาง 12 กิโลเมตรค่ะเป็นการขนส่งยาและเวชภัณฑ์ครั้งแรกนะคะโดยทีมสกายพอร์ตจากสิงคโปร์ค่ะ ที่สนามกีฬาราชกิจประการจังหวัดสตูลนายแพทย์โสภณเมฆธนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายชาตรีณถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ รองอธิบดีกรมการแพทย์ร่วมกันแถลงข่าวการทดสอบการบินอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนะคะสนับสนุนภารกิจทางการแพทย์เพื่อยกระดับบริการสุขภาพในให้ก้าวหน้าและมีประสิทธิภาพมากขึ้นรวมถึงเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลให้ได้รับการบริการที่มีคุณภาพอย่างสะดวกทั่วถึงและเท่าเทียม นายแพทย์โสภณกล่าวว่าในการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับสนับสนุนภารกิจทางการแพทย์ได้กำหนดให้จังหวัดสตูลเป็นพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ในการทดสอบรูปแบบและวิธีการใช้อากาศยานไร้คนขับสำหรับการทดสอบระบบอากาศยานไร้คนขับในวันนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ใช้โดรนในการบินข้ามทะเลขนส่งยาและเวชภัณฑ์โดยขาไปค่ะได้นำวัคซีนบาดทะยักจากโรงพยาบาลสตูลแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปูยูและก็ขากลับค่ะก็นำเลือดจากที่โรงพยาบาลสตูลนะคะรวมระยะทางก็ 12 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ
ทางด้านของทีม Skyport นะคะจากประเทศสิงคโปร์และก็คณะทำงานพัฒนาต้นแบบการใช้อากาศยานไร้คนขับนะคะได้มีการสนับสนุนภารกิจทางการแพทย์ร่วมปฏิบัติการทดสอบ ทั้งนี้เองหากการทดสอบในครั้งนี้ประสบความสำเร็จก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและเข้าถึงยากลำบาก เมื่อเจ็บป่วยก็สามารถที่จะส่งยาหรือว่าเวชภัณฑ์ได้อย่างรวดเร็ว และก็ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที หรือเมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆ ก็สามารถใช้โดรนในการสนับสนุนภารกิจทางการแพทย์ ส่งขนยาวัคซีน เลือดเซรุ่มที่จำเป็นได้นะคะ รวมไปถึงการใช้โมเดลกลาง ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อื่นทั่วประเทศต่อไป
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยนะคะกับทางการแพทย์ที่ใช้โดรนในการส่งยาส่งเวชภัณฑ์แบบนี้ก็รวดเร็วมากขึ้น
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ